มาดูการแก้ปัญหาในวงการสงฆ์นะคะ อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นสัปดาห์ใช่ไหมคะว่าข่าวคราวในวงการสงฆ์ก็
อืม ครับ
มีมาต่อเนื่องนะคะมีทั้งพระจริงที่ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสม
ใช่
มีทั้งคนที่มาอาศัยผ้าเหลือง
อืม ครับ
สร้างความเสื่อมเสีย
มีทั้งพระบวชใหม่ชั่วคราวแป๊บๆอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้สามารถเคร่งครัดหรือว่าตัดกิเลสได้
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการกำชับไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะให้เร่งแก้ปัญหาที่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่พระพุทธศาสนาหลักๆเลยบอกว่าหนึ่งทางเลยที่ให้ทำคือเปิดสายด่วนเพื่อรับเรื่องจะได้ดำเนินการแก้ไขได้รวดเร็ว
อืม
แล้วก็ให้เดินหน้าเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเชิงรุกนะคะอีกหนึ่งเรื่องคืออยากจะให้ผลักดันวัดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา
อืม
ตอนนี้เราเห็นหลายวัดนะ
ใช่ครับ
ที่แบบ คือนักท่องเที่ยวจากต่างชาติด้วยนะคะนิยมเดินทางมา
อืม อย่างในกรุงเทพเนี่ยวัดอรุณทุกคนต้องไปทุกคนก็จะไป่เช่าชุดไทยเพื่อจะไปถ่ายรูปตอนนี้กลายเป็นสร้างรายได้ให้ชุมชนแถวนั้นเยอะมาก
วัดอรุณ ใช และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแล้วอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นการดึงดูดเด็กๆเยาวชนให้เข้าวัดแล้วสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือการเข้าไปเรียนรู้เรื่องของศาสนาด้วย
ใช่ครับ อืม ครับ ซึมซับวัฒนธรรมศิลปะไทยที่อยู่ตามสิ่งปลูกสร้างต่างๆด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นจะได้หลายอย่างเลยนะคะคือทางรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้มีการประชุมมอบนโยบายผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะที่กำกับดูแลนะคะดำเนินการเร่งด่วน7ด้านเพื่อการพัฒนาพระพุทธศาสนาค่ะอาทิเผยแผ่พระพุทธศาสนาเชิงรุกมุ่งเน้นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคณะสงฆ์พัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางชุมชนและผลักดันวัดเพื่อการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับประชาชนจัดทำระบบฐานข้อมูลพระสงฆ์เชื่อมโยงกับกรมการปกครองรวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรที่สำคัญก็คือให้มีการจัดสายด่วนรับเรื่องร้องทุกข์และแจ้งภัยทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวปลอมเกี่ยวกับพระหรือกรณีที่มีผู้ไม่หวังดีกับพระพุทธศาสนาหรือเจอพระสงฆ์ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมก็สามารถให้แจ้งได้และพอเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยนะคะก็ขอให้เร่งดำเนินการแก้ไขทันทีค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นนะคะอยากจะขอให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไปช่วยสำรวจข้อมูลวัดที่ขาดแคลนปัจจัยจนไม่สามารถชำระค่าน้ำค่าไฟหรือว่าดูแลบำรุงรักษาวัดได้เนี่ยนะคะเพื่อจะได้พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือและสำรวจวัดร้างเพื่อปรับปรุงให้ใช้เป็นศาสนสมบัติกลางค่ะรวมถึงสำรวจวัดที่เหมาะสมจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านศาสนาคือให้มีความโดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมโดดเด่นด้านธรรมชาติโดดเด่นด้านความศรัทธาจะได้ประสานกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการแนะนำวัดที่น่าเที่ยวของแต่ละจังหวัดด้วยค่ะ